ว้าวหล่อจริง พอดีว่าฉันน่ะมีเรื่องอยากจะบอกเพิ่งจะมาตกหลุมรักคุณเมื่อกี้นี้เลย ฉันน่ะอยากจะชวนคุณเนี่ยไปเดทค่ะ ได้สิครับ อุ้ยตายแล้ว ในเวลาออกเดทแล้วนะคะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘
อ้าวผู้ชาย อ้าวผู้ชาย
Fail.
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็อยู่กันในเกม Sakura School Simulator เช่นเคยนะคะพ่อ เย้ นะคะ วันนี้นะคะทุกคนค่ะปอก็ค่อนข้างจะอารมณ์ดีนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราเนี่ยได้เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ก็วันนี้นะคะทุกคนค่ะปอก็จะมาทำตามคำขอนะคะ เพราะว่ามีน้องคนนึงนะคะ บอกว่าให้ปอเนี่ยไปจีบเซลล์ที่ขายรถนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยหน้าตาเนี่ยค่อนข้างหล่อมากๆเลยนะคะ โอ้ยจริงเหรอคะเนี่ยอุ้ยบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยยันจังเนี่ยจะได้มีแฟนอีกแล้วล่ะคะเนี่ย <laughs> ก็คือว่าถ้าเป็นในร่างยันจังในเกมซากุระเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหคือแบบมีแฟนแบบหลายคนมากๆเลยนะคะเนี่ยคือแบบว่าเราเนี่ยเปลี่ยนแฟนแบบโคตรบ่อยเลยนะคะ ไม่จริงนะไม่จริงนะยันจังเนี่ยเป็นคนดีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องชู้เลยค่ะ อย่าไปเชื่อมากเลยนะ จะว่าไปแล้วนะ วันนี้เนี่ยยันจังก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยน่ะ เอาไงดีนะทุกคน เราจะไปจีบพนักงานที่เป็นเซลล์ขายรถดีไหมนะ เอาละค่ะทุกคนค่ะปอก็จะมาทำตาม request แล้วกันนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ เราเนี่ยจะมาพาผู้ชายนะคะที่เป็นเซลล์ขับรถเนี่ยไปเดทกันนะคะ แล้วก็พาเขาเนี่ยไปสวีทกันแบบว่า2ต่อ2กันแค่2คนนะคะ โดยที่ปอเนี่ยจะมาใช้ น้ำยาเสน่ห์เช่นเดิมนะคะคืออันนี้ค่ะนี่เราได้ยามันแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่า เราเนี่ยแอบเห็นเงินนะคะที่วางอยู่บนโต๊ะนะคะ ก็ขอหน่อยแล้วกันนะคะปึ๊บ ตั้ง10,000แน่ทุกคน คือแบบเป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้นะทุกคนฉันน่ะจะไปเดทแล้วน่ะก็ต้องแต่งตัวสวยนิดนึงนะคะ แล้วก็อาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวหน่อยแล้วกันนะคะ อาบน้ำกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆค่ะ ฉันเนี่ยจะต้องตัวหอมๆแล้วก็จะต้องแต่งตัวสวยๆนะคะทุกคนแต่งตัวสวยๆเพื่อไปยั่วผู้ชายอ่ะนะใช่แล้วใช่แล้ววันนี้นะเราเนี่ยจะต้องได้ผู้ชายกลับมาที่บ้านนะคะทุกคน ใช้เป็นชุดนี้แล้วกันนะคะสวยมากแม่นะคะปอจะมาขี่จักรยานนะคะไปจีบผู้ชายกันดีกว่านะคะทุกคน ขี่จักรยานไปจีบผู้ชาย ตาละลาตาละลาแต่ว่าก่อนไปเนี่ยขอแวะกินทาโกยากิก่อนแล้วกันนะคะพอดีว่ามันหิวข้าวจังเลยนะคะฟืบนี่งาม งาม หอมกลุ่นอร่อยอร่อย ไปดีฝ่าไปจีบผู้ชายดีกว่าในเมื่อมีน้องๆขอมานะคะปอก็จะมาจัดให้อย่าให้เสียเลยจ้า ที่นี่ไงที่นี่ไง ไหนไหนไหนผู้ชายน่ะอุ้ยตายแล้วมีความแอบเขินเล็กน้อยนะคะอู้ ว้าว อุ้ย หัวใจเนี่ยมันช่างกระปี้กระเป๋าจังเลยนะคะเวลาเห็นผู้ชายหล่อๆเนี่ย ว้าวหล่อจริง หล่อจัง อ้ายหล่อจริงตายแล้ว พอดีว่าฉันน่ะมีเรื่องอยากจะบอกนะคะคือฉันน่ะเพิ่งจะมาตกหลุมรักคุณเมื่อกี้นี้เลยนะคะเพราะว่ามีคนขอมาว่าให้ฉันน่ะมาจีบคุณแล้วก็อยากทราบว่าวันนี้เนี่ยคุณพอจะว่างไหมคะพอดีว่าฉันน่ะอยากจะชวนคุณเนี่ยไปเดทค่ะ อุ๊ยตายแล้วทุกคนค่ะเขินเขินน่ะและนี่นะคะคือการแสดงความรักจากเรานะคะนี่ก็คือว่าเราเนี่ยทำท่าเป็นรูปหัวใจนะคะรุ่นพี่ชอบไหมคะหูคือแบบว่าผู้ชายหน้าตาดีมากเลยอะได้สิครับ พอดีว่าวันนี้เนี่ยไม่มีลูกค้าด้วยน่ะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเป็นคู่เดทของคุณเองนะอุ๊ยจริงเหรอคะอุ๊ยฉันขอบคุณมากๆเลยค่ะอุ๊ยตายแล้วเอาละค่ะก็ตอนนี้นะคะทุกคนรุ่นพี่เนี่ยเขาก็ยังคงแบบว่าไม่ค่อยชอบเราเท่าไหร่เลยใช่ไหมคะก็คือว่าเราเนี่ยจะมาชวนเขาคุยกันนะคะนี่ทำการชวนคุยก่อนนะคะแล้วก็ทำการทักทายค่ะนี่นะคะเพื่อสร้างความสัมพันธ์เนาะแล้วก็ชวนคุยต่อนะคะแล้วหลังจากนี้ก็ทำการขอกอดอุ๊ย อุ้ย ไม่ใช่ อันนี้มันขออุ้มหรือเปล่าฮะ เอาละค่ะก็ในเมื่อในปอขอลองขอเขากอดซิว่าเขาจะให้ปอกอดหรือเปล่านะคะขอกอดว้ายขอกอดได้ด้วยอ่ะนี่ขนาดว่าปอเนี่ยยังไม่ได้ใช้ยาเสน่ห์เลยนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยให้กอดค่ะแต่ว่าไม่ให้จูบนะคะ ก็คือว่ารุ่นพี่เนี่ยเล่นตัวใช่ไหมคะคือรุ่นพี่จะมาท้าทายอำนาจจากยันจังใช่ไหมคะเอาละเอาละถ้าในเมื่อรุ่นพี่เนี่ยกำลังท้าทายอำนาจจากเรานะคะเราก็จะมาใช้ยาเสน่ห์ค่ะเพื่อทำให้เขาเนี่ยคลั่งรักยันจังนะคะแบบว่าหัวปักหัวปั๊มเลยนะคะนี่ รับเอาเดี๋ยวนะเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยของเต็มแล้วนะคะทุกคนทำไมล่ะคะโอ้ no เราจีบเขาไม่ได้นะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยของเต็มแล้วนะคะไม่นะรุ่นพี่ทุกคนเรากำลังจะฝันสลายนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะให้เขาเนี่ยรับยาจากเราไปได้นะคะทุกคนฉันเสียใจมากๆเลยที่ฉัน แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนในเมื่อรุ่นพี่เนี่ยเขายังไม่ได้ชอบเราใช่ไหมคะเราคิดว่าเราเนี่ยจะต้องชวนเขาเนี่ยคุยบ่อยๆนะคะทุกคนเอาละค่ะก็ถ้าในเมื่อเราเนี่ยยังใช้ยาเสน่ห์ไม่ได้ใช่ไหมคะก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนค่ะปอก็จะขอให้เขาเนี่ยตามปอมาแล้วกันเนาะแต่คือปอเนี่ยสัมผัสได้ว่าเหมือนพอปอเนี่ยคุยกับเขาบ่อยๆเนี่ยก็คือเขาก็มีความ happy กับเรานะคะทุกคนจริงเหรอ โอเคค่ะเราจะใช้รถคันนี้เนาะมา ในเวลาออกเดทแล้วนะคะทุกคนค่ะคือแบบว่าปกติเนี่ยผู้ชายเนี่ยต้องขับนะคะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยฉันเนี่ยเป็นคนขับแทนนะคะ <laughs> โอ้ถึงแล้วค่ะรุ่นพี่ลงมาเลยค่ะโอ้โห ก็คือว่าดิฉันเนี่ยไม่ได้มาที่นี่เนี่ยก็นานแล้วนะคะคือเขาตามปอมาไม่เลิกเลยนะคะหรือว่าเขาเนี่ยกำลังจะมาตกหลุมรักฉันก็ไม่รู้นะคะเนี่ยพี่มาเล่นม้าหมุนกันดีกว่าวู้ฮู้ขึ้นมาเลยค่ะรุ่นพี่ขึ้นมาสิคะ คือแบบว่า เป็นการเดทที่แบบว่าน่ารักกรุบกริบอะนี่เลยค่ะทุกคนค่ะบอลลูนนะคะเราจะมาขึ้นตรงนี้กันนะคะอุ้ยหุยลอยแล้ว ลอยละล่อง เฮ้ยมันลอยแล้วอะทุกคน อ้าวผู้ชาย อ้าวผู้ชายไม่นะโอ้ยใจหายเลยค่ะอุ๊ย โอ้ยตายแล้วยันจังจับมือผู้ชายนะคะทุกคนแปลว่ารุ่นพี่เนี่ยกลัวความสูงใช่ไหมคะ ใช่แล้วเมื่อกี้นี้เนี่ยรุ่นพี่เนี่ยตกใจนะก็เลยลงมาข้างล่างนะคะโอ้ไอติมทุกคนกินกันค่ะ200 เยนนะคะนี่มากินไอติมดีกว่าจ้าฟึบงำงำรุ่นพี่คะอร่อยอร่อยนะคะเนี่ยอันนี้คือป๊อปคอร์นนะคะก็คือจะกินให้หมดเลยค่ะงำงำก็คือโชว์ความอ้วนให้ผู้ชายดูนะคะแล้วก็อันดับต่อไปคือฉันจะพารุ่นพี่เนี่ยมาเล่นเครื่องนี้กันดีกว่าค่ะอุ้ยทุกคนอยากเล่นว่ะนี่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 รุ่นพี่คะ มาเล่นกันค่ะว้ายรุ่นพี่ รุ่นพี่ไม่นะไม่นะเอ้านี่มันไลบาลูนี่ว่ะเฮ้ยทุกคนไลบาลูเราเจอไลบาลูเฉยเลยวู้ฮู้ ว่าแต่รุ่นพี่ไปไหนก็ไม่รู้นะคะเนี่ย รุ่นพี่ รุ่นพี่วู้ฮู้ วู้ฮู้ ถามว่าเสี่ยวไหมทุกคนค่ะบอกเลยว่า ตอนนี้นะคะเราเสี่ยวทิพย์ค่ะโอ๊ย เอ้าไลบาลูหายไปแล้ว อุ้ยนี่คือฉันกำลังเล่นข้างนี้คนเดียวหนึ่งเอ้าเอาไลบาลูมาได้ไงวะเฮ้ยมาหายหายวะเฮ้ยทุกคนแอบน่ากลัวนะเนี่ยโอ้โหแต่แอบเสียใจอ่ะคือแบบรุ่นพี่ไม่ตามเรามาทุกคน เฮ้ย ฉันน่ะนะอุตส่าห์พารุ่นพี่มาเที่ยวแต่เขาก็ไม่ยอมที่จะให้เราเนี่ยนั่งกับเขาเลยนะคะโอ๊ยอุ้ยอุ้ยทุกคนปอหลุดเหรอไม่รุ่นพี่ รุ่นพี่คะทำไมรุ่นพี่ไม่ตามฉันมาล่ะคะรุ่นพี่มานี่เร็ว มานี่นะคะตามฉันมาเลยค่ะรุ่นพี่โอ้ยมีความน่ารักอะ ทุกคนน่ารักมากเลยดูดิถามจริงๆว่ารุ่นพี่เนี่ยไม่ได้มีใจใช่ไหมคะก็คือแบบคือเขานั่งจ้องหน้าเราเนี่ยไม่ละสายตาเลยนะคะเนี่ยทุกคนเห็นไหมมองแบบนี้เนี่ยฉันน่ะก็เขินเป็นนะคะรู้ไหม รู้ไหมคะรุ่นพี่ไปดีกว่าค่ะทุกคนปรึ๊บจูงมือผู้ชายนะคะไปเดทกันดีกว่านะคะนี่มันคือที่ไหนเนี่ยหรือว่าจะเป็นโรงหนังวิจริงๆด้วยนะคะทุกคนว้าวรุ่นพี่นั่งแล้วค่ะอ๋อมันคือเป็นการแสดงของเจ้าหมีนะคะเป็นหมีสีม่วงกับสีขาวนะคะเอารุ่นพี่คะก็นั่งลงสิคะฮัลโหล ก็นั่งลงได้ไหมขอร้องแหละฮัลโหลรุ่นพี่คือจะนั่งค้ำหัวทำไมฮะ โอ้ยทุกคนค่ะก็คือว่าวันนี้เนี่ยคือเราก็ได้พารุ่นพี่นะคะมาเที่ยวเนาะแล้วก็พามาเดทนะคะก็คือว่าปอกับรุ่นพี่เนี่ยจะเป็นแฟนกันแค่วันนี้วันเดียวนะคะคือเป็นแฟนทริปนะคะทุกคนเพราะว่าแฟนที่เรารักจริงๆเนี่ยจะเป็นรุ่นพี่ที่อยู่ข้างบ้านเท่านั้นนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะปอก็ได้พาเพื่อนๆนะคะมาทำตามคำขอเรียบร้อยแล้วนะคะว่าให้ปอเนี่ยมาจีบผู้ชายที่ขายรถนะคะก็คือผู้ชายคนนี้เลยนะคะบอกเลยว่า หล่อจริงๆนะคะเนี่ยดูสิ กอดผู้ชายคิดดูละกันเป็นไงโอ้โหอุ๊ยไม่ให้จูบด้วยอ่ะ ทำเป็นเล่นตรงเล่นตัวแหม เอาละค่ะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะบ๊ายบายวู้ฮู้ ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน